พาทุกคนมาเบิ่งดอกไม้ค่ะ คืองามคักงามแหน่แท้เนาะ เบิ่งดู จะเลือกเอาแบบใดดี ดอกไม้พวกนี้จะเป็นดอกไม้ที่ตามฤดูกาลเด้อค่ะทุกคน เออ เวลาเราไปปลูกหน้าร้อนจั่งซี้ล่ะ ก็จะสวยงาม แต่พออากาศเย็นเย็นลงแล้วก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาไปตามอากาศของมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นดอกไม้เกี่ยวกับฤดูกาล เนี่ยเราก็มาหาซื้อเลือกเอาว่าจะเอาสีใด มักแบบใด แต่งไปให้สวยงามตามบ้านตามเรือนเราเลยค่ะ อันนี้แม่นบ่ ยาวโรงเรือนดอกไม้นี่ยาวไปไกลขนาดนั้น นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เขาเจ้าห้อยไว้ เราซื้อเอาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะไปแต่งเอาก็ได้ แล้วแต่มัก เพิ่นให้ถ่ายอยู่ดอกค่ะ บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราแค่ถ่ายรูปไปเบิ่งซื่อซื่อเนาะ พาทุกคนมาเบิ่ง โอ้ย จะมีแต่ดอกงามงาม จะเลือกเอาแบบใดดีน้อนี่เนาะ อืม เดี๋ยวเลือกแล้วก็จะเอาไปแขวนเอาไปปลูกตามบ้านนั่นแหละค่ะ อืม บรรยากาศดีดี อากาศดีดี ยามสิปลูกดอกไม้สดชื่นเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย ตรงนี้ก็ยิ่งงามไปอีกนะคะทุกคนเห็นบ่ มีแต่อันงามงาม เลือกบ่ถูกเลยนี่ อ่า เบิ่งดู เป็นโรงเรือนที่ใหญ่อิหยังมากมาก แบบว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดขายเนาะ บ่ไกลบ้านเดะค่ะ บ่ถึงหนึ่งกิโลเมตรซ้ำที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่แหละค่ะ เราก็มาซื้อไป อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ยืนต้น โอ๊ย อันนี้เป็นคือจั่งดอกกระดาษบ้านเรานี่แหม อ่า นั่นแหละ มันคล้ายคล้ายกันเลยสีสดใสดีมากเลย อันนี้จะเป็นต้นไม้แบบว่ายืนต้นนี่ อันนี้ อันนี้สิทนทานต่อ ต่อแดดต่อฝน เวลาเราปลูกแล้วนี่ก็ เวลาหน้าหนาวใบมันก็จะผลิออกไป แต่ว่าคันถึงหน้าร้อนก็สิกลับคืนมาใหม่ได้ อันนี้ต้นไม้ประมาณนี้พวกนี้เนาะ อืม สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย อ่อนซอน งามคักงามแน่ อ่า เห็นบ่ตรงนี้ โอ้ย แต่อันงามงาม จะพาทุกคนย่างไปเบิ่งเบิ่งตรงนู้นไกลไกล โอ้ย สวยหลาย งามหลาย ดูพู้นน่ะมีแต่ดอกสดใส <sighs> เขามาเห็นต้นไม้ล่ะก็เป็นงามหูงามตาเนาะค่ะทุกคนเนาะ เป็นชีวิตอิหยังที่แบบสดชื่น เห็นบ่ สวยงามไปหมดเลย อ่า มีแต่ดอกงามๆ สีสดใส แบบนี้แม่จั่งค่อยเป็นตาเข้ามาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตที่สดใส อันนี้ข้างบนเห็นไหมเขาเจ้าก็เป็นแบบรูปแบบในการแขวนไว้ แล้วเพิ่นก็ เราก็สามารถซื้อได้หรือว่าเราเบิ่งแบบทรงเราซื้อเอากระถางแบบนี้แล้วเราเอาเลือกดอกไม้ไปปลูกเองก็ได้นะคะ นี่แหละ งามสวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นกระถางค่ะ เป็นกระถางต้นถางดอกไม้ที่เราจะเลือก หรือว่าของตกแต่งภายในสวนเนาะค่ะเนาะ สวนดอกไม้จั่งซี้เราก็เลือกได้ เราจะเอากระถางแบบใด เป็นหิน เป็นพลาสติก มีหมดนะคะ ให้เลือกหมดตาม ตามแบบที่พวกเรา เรามัก อันใหญ่อันน้อย เลือกได้เบิดเลยค่ะ เนี่ย โอ้ย ชีวิตแบบนี้อะไรจะดีดีเนาะทุกคนเนาะ มาเลือกเบิ่งต้นหมอกต้นไม้เอาไปปลูกตามบ้านตามหยังเรา สวยงามดีนะคะ ถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่ง เราสามารถเลือกได้นั่นแหละสิมักแบบใด อืม นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะมีเป็นปุ๋ย เป็น เป็นดิน ดินที่เราจะไปปลูกกับดอกไม้ก็มี เราก็ต้องเลือกเบิ่งว่าเรา เราจะเอาดอกไม้ไปปลูก เพิ่นสิใช้ดินแบบใด ลักษณะใด เพิ่นก็สิแนะนำเราเนาะค่ะเนาะ กล้วยไม้ก็มีเดะค่ะ ดอกกล้วยไม้ก็มี เห็นบ่นี่ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่แบบว่าเราสามารถปลูกทั้งในบ้านได้ ทั้งในบ้านนอกบ้านได้ แล้วแต่เรามักเลือกเอา หลายหลากชนิด อันนี้ก็เป็นดินนะคะ ดินที่เราจะเอาเลือกไปปลูก มันมีปลูกผักปลูกดอกไม้ มันจะมีแยกชนิดออก เราก็เบิ่งเอาว่า อันนี้สำหรับปลูกอิหยัง ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก